มาดูเกรซกัสกินส้มตำปู กันนะคะ แซ่บค่ะ มีน้ำแดงคนละแก้วค่ะ ข้าวเหนียวคนละห่อ ส้มตำปูเป็นไง
เดี๋ยวน้องกัสจะตักแครอทให้กินให้ดูนะคะ
เอาจิ้ม
แกะย่างหยิบยากจัง
อือหือเกรซแซ่บไหมอือหือ
อืม อืม น้องกัสกินแล้วค่ะ
แซ่บ
น้องกัสกินแครอทค่ะ
แซ่บไหม
เผ็ด เผ็ด
แซ่บค่ะแซ่บ แซ่บอีหลี เอาข้าวเหนียวจิ้ม ข้าวเหนียวกัดอยู่ไหน
อยู่นี่ อยู่นี่
เผ็ดพอๆกับมาม่าเกาหลีอ่ะ
ไม่พอหรอก มาม่าเกาหลีเผ็ดกว่า
เอามือ
นะ
เอาส้อมออกสิเอาส้อมตักเส้นดีๆสิลูก เออเอาวางดีๆ
แต่เมื่อกี้น้องกัดคุณแครอทให้ดูแล้วนะคะ เห็นไหม น้องกัดกินแครอทนะคะ
อ่ะกินไปกินไป
ปากจะสั่นเลย
ทีนี้ก็ไม่ต้องกินมาม่าเกาหลีแล้วเกดอะเลิกกินกินไม่ได้แล้ว
ตักไม่ได้
เนี่ยเนี่ย
ตักไม่ได้ เอาเส้นเนี้ย
มาเดี๋ยวเจ๊ตักให้ ทำไมยก
เอาแล้วแล้ว เส้นมะละกอไม่กินอืมเอาแต่ข้าวเหนียวจิ้มน้ำน้ำมะละกอกัน เออ
อืมอืม
ข้าวเหนียวลูก ข้าวเหนียวจุ่มด้วยข้าวเหนียวจุ่มน้ำด้วย จุ่มน้ำส้มตำข้าวเหนียวจุ่มน้ำส้มตำ ข้าวเหนียวกัดนะจุ่มน้ำส้มตำยังคะ แซ่บไหม
เอาผมอะไร
มา เดี๋ยวเรามากินส้มตำกันนะคะฝาก กดติดตาม เกตกัส Channel ด้วยนะคะเดี๋ยวขอตัวไปกินส้มตำก่อนนะคะแซ่บค่ะ
กดไลค์ด้วย กดแชร์กดติดตามไว้ ต้องเล่นนะคะ
ค่ะ
แม่ไม่หน่อย
บ๊ายบายค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ